เป็นอะไรอีกล่ะ คุณลุงนาดานหายดีแล้วไม่ดีใจเหรอ
ไปให้พ้นน่ะ
หรือว่าคิดที่จะแก้แค้นต่อไป
ฉันบอกให้ไปให้พ้นไง
การแก้แค้นไม่มีประโยชน์
พูดเหมือนไม่ใช่โมนายังไงอย่างนั้น นี่อย่าบอกนะว่าจะยอมยกโรมให้นิสราแล้ว
ไม่มีใครยอมยกใครใครได้ทั้งนั้น นอกจากใครคนนั้นจะยอมยกทั้งตัวและหัวใจให้กับคนที่เขารัก
ดราม่า
ความพ่ายแพ้วันนั้น แม้จะเจ็บปวดแต่มันก็สอนบทเรียนอะไรให้ฉันหลายอย่าง อย่างแรก ถ้าคนสองคนรักใคร่ผูกพันกันอย่างแท้จริง จะไม่มีสิ่งใดมาพรากเขาสองคนจากกันได้ โรมกับนิสลาเป็นเนื้อคู่กัน
เธอรู้ได้ยังไง
รู้สิ รู้จากความมั่นคงของโรม และอีกอย่าง ฉันเหนื่อยที่จะต้องพยายามเปลี่ยนใจให้คนที่ไม่ได้รักฉันมารักฉัน มันทั้งเหนื่อยแล้วก็ท้อแท้ และอย่างสุดท้าย ฉันไม่อยากทำร้ายใครอีกต่อไป
โอ้โห พูดได้ดีมากเลยนี่ แต่รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำร้ายใครไปตั้งหลายคนแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ อาจเป็นเพราะความเหนื่อย ความท้อแท้ ความเจ็บปวดทั้งกายและใจทำให้ฉันคิดได้ นายเองก็ควรจะคิดให้ได้เหมือนกัน ถามจริงๆเหอะ นายเคยมีความสุขบ้างไหมเดวิด
ทำไมจะไม่มีล่ะ ความสุขของฉันเนี่ย ก็คือการทำให้คุณพ่อฉันพอใจไง เธอไม่มีวันเข้าใจหรอก